ตอนนี้ปัจจัยที่ติดตามอย่างเข้มข้นเลยก็คือประธานาธิบดีของสหรัฐที่จะมีการเลือกตั้งนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในวันที่
ค่ะ
6 พฤศจิกายนนะคะในเวลาของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะแต่ว่าหลายๆสำนักเองก็มีการคาดการณ์ออกมานะคะว่าใครจะอยู่ใครจะไปแล้วก็ ถ้าใครเข้ามาดำรงตำแหน่งจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจนะคะวันนี้ก็มีมุมมองมาฝากกันด้วยเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างๆนะคะของแต่ละพรรคว่าจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจไทยกันด้วยนะคะไปพูดคุยกับคุณดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของธนาคารเกียรตินาคินมาฝากกันนะคะติดตามได้เลยค่ะ ค่ะเรามาพูดคุยกับดร.ปิยศักดิ์กันต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเราได้ทราบ background กันไปแล้วนะคะสำหรับการพูดคุยในข่าวที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ว่าหลายๆคนนะคะคงอยากจะได้ทราบถึงทิศทางที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าใครจะได้หลังจากที่เราได้สำรวจโพลต่างๆมาแล้วเรียบร้อยในมุมมองของดร.ปิยศักดิ์มองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่ารอมนี่จะได้
ค่ะ
แต่ได้เป็น popular vote นะครับคืออันนี้เท่าที่มองก็คือว่าอย่างที่ คงทราบกันบ้างนะครับก็คือว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยรูปแบบการเลือกตั้งนี่เขาจะต่างจากของเราคือสหรัฐประกอบด้วยรัฐเล็กๆหลายรัฐซึ่งแต่ละรัฐเนี่ยคล้ายๆเป็นถ้ามองง่ายๆคือเหมือนประเทศประเทศหนึ่งใช่ฉะนั้นจริงๆเนี่ยแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ในประเทศหนึ่ง
electoral college คือคล้ายๆเป็นผู้แทนที่เข้ามาโหวต
ค่ะ
ให้เป็นประธานาธิบดีอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ในการเลือกตั้งในแต่ละรัฐเนี่ยจริงๆบอกว่าการอมนี่หรือกาโอบามาเนี่ยแต่ว่าจะได้เป็น คนเป็นการให้เลือกคนที่เข้ามาโหวตอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เขาจะนับคน
อืมค่ะ
electoral vote เนี่ยในแต่ละมลรัฐ
ค่ะ
นะครับคราวนี้เนี่ยระบบเขาแปลกตรงที่ว่ารัฐเล็กๆเนี่ยสมมุติว่ารัฐหนึ่งมีให้
ค่ะ
electoral vote ได้10คนนะครับสมมุติว่าได้electoral
ค่ะ
เนี่ยได้โอบามา6ที่นั่งได้รอมนี่4ที่นั่ง
อืม ค่ะ
จะกลายเป็นว่ารัฐนี้รอมนี่โอบามา
ว่าจะได้10ที่นั่งเลย
จะได้ 10 ที่นั่งเลยในการโหวตใหญ่
อืม
ฉะนั้นมันไอ้ระบบแปลกๆอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เพราะคือหลักการเขาถือว่านั่นเป็นประเทศประเทศหนึ่งแต่ก็คล้ายๆว่าถือว่าเป็นหนึ่งเสียง
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ระบบนี้มันเลยทำให้คะแนน ในความเป็นจริงมันสามารถแตกต่างกันได้ระหว่าง popular vote คือคนปกติจำนวนคนทั้งหมดกับ
ค่ะ อืม
electoral vote ซึ่งผมมองว่ารอมนี่จะได้
อืม
popular vote
และ electoral vote ล่ะคะ
น่าจะเป็นโอบามา
อ๋อ
เพราะว่ารัฐที่เป็นรัฐสมรภูมิทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เวอร์จิเนียโอไฮโอโคโลราโดอะไรหลายๆที่เนี่ยนะครับโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
หลายต่อหลายที่นี่ยังเป็นของ โอบามานะครับแต่อย่างเวอร์จิเนียเนี่ยตอนนี้
อืม
มันสูสีกันมากอย่างที่ได้เรียนไปคราวที่แล้วว่ามันมีโมเมนตัมขึ้นมาเยอะของรอมนี่นะครับเวอร์จิเนียตอนนี้
ค่ะ รอบนี้ค่ะ
tie คือเสมอ แต่โอไฮโอซึ่งเขาคิดว่าเป็นรัฐสำคัญที่สุดเนี่ยอันนี้
ค่ะ
น่าจะได้โอบามา แล้วถ้าได้โอไฮโอเนี่ยก็น่าจะชนะนะครับแต่อันนี้ก็ฉิวเฉียดฉิวเฉียดนะฮะฟลอริดานี่รอมนี่นะมันจะมีหลายที่อย่างเงี้ยฮะที่จะเป็นในนั้นกันมันจะคล้ายๆกับสมัยตอนปี
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
2000 ที่อัลกอร์กับบุชอัลกอร์กับบุชก็เหมือนกันอัลกอร์ชนะ
ค่ะ อืม
popular vote ได้คะแนนคนทั่วอเมริกามากกว่าหน่อยหนึ่งแต่บุช
ค่ะ อ่า บุชได้ electoral vote
electoral vote แล้วก็ได้เป็นประธานาธิบดีครับผม
นะคะทีนี้ก็ต้องไปเจาะนโยบายนะคะที่เขามีการดีเบตกันเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องงบประมาณต่างๆนะคะที่เขาชูขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการลดภาษีขึ้นภาษีอันนี้แหมคนที่เป็นนักธุรกิจด้วยนะคะแล้วก็คนประชาชนทั่วไปเนี่ยอันนี้ให้ความสำคัญเหมือนกัน
ครับ นะ ครับ ใช่คือ
ค่ะ
อันนี้ต้องมองที่พื้นฐานเขาก่อน
ค่ะ
อย่างโอบามามาจากเดโมแครตเดโมแครตหลักๆนี่ก็คือเขาเน้นในเรื่องของการ
อืม
ขึ้นสองขา
อืม
คือขึ้นเนี่ยคือขึ้นให้สวัสดิการกับภาคประชาชนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการในแง่ของ เรื่อง
การจ้างงานอะไรต่างๆนี่ก็เกี่ยวใช่ไหมคะ
การจ้างงานใช่เรื่องการพยาบาลที่เขาเรียกว่า Medicaid Medicare
อ่า สุขภาพอะไรต่างๆอืม
สุขภาพเนี่ยก็คือเป็นระบบประกันสุขภาพว่าอย่างนั้นเถอะแต่ว่าก็ให้ฟรีสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ให้อย่างที่คุณชนิดาบอกก็คือเรื่องของคนตกงานคนว่างงานก็จะได้ตรงนั้นคนที่
อืมอืม ค่ะ
ชนชั้นล่างหน่อยใช่ไหมฮะคนผิวดำคนเฮสแปนิกคนฮิสแปนิกอะไรพวกนี้ก็คือจะได้
ค่ะ ค่ะ
สวัสดิการตรงนี้นะครับแต่คราวนี้มันก็นำมาซึ่งเรื่องของ
สวัสดิการ ค่ะ
การขาดดุลงบประมาณเยอะเพราะว่าเขาการที่ช่วงที่ผ่านมาพอเกิดวิกฤตเนี่ยทาง
อ่า ค่ะ
ตอน วิกฤตนี้เกิดขึ้นสมัยรัฐบาลบุชตอนปลายก่อนที่โอบามาจะเข้าบุชก็มีนโยบายว่าจะเป็นนโยบายลดภาษีเรียกว่า
ค่ะ
Bush tax cut นะฮะก็ลดภาษีค่อนข้างเยอะเลยลดทั้งชนชั้นล่างกลางบนด้วย
อืม
แล้วก็โอบามาก็มาออกมาตรการช่วยเหลือทางด้านสวัสดิการนี้อีก
ค่ะ อ่า
ฉะนั้นเงินเข้ามันน้อยเงินเข้ารัฐมันน้อยแต่ใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ แต่ใช้จ่ายเยอะ อ่า
ก็ขาดดุลกันมหาศาลที่
ค่ะ
ปีล่าสุดเนี่ยก็ขาดดุลประมาณ 7.6% GDP ซึ่งก็ถือว่ามันน่ากลัวปกติขาดดุลไม่ควรเกิน
อ๋อ
4% 7% นี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะก็เป็นระดับใกล้ๆเคียงกับพวกประเทศในยุโรปที่ประสบปัญหาตอนนี้เลย
โอ้โห ค่ะ แต่พอลดภาษีนะคะในแง่ของประชากรแล้วแต่ว่าทางภาคธุรกิจก็ลดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็คือกระจายก็ลดด้วยเหมือนกันและคราวนี้เนี่ยมันจะไปหมดเอาเรื่องของในปลายปีนี้พอดีไอ้มาตรการเนี่ยที่เขาเรียกว่า
อ่า อ๋อ
fiscal cliff นะฮะเดี๋ยวเราลงรายละเอียดตรงนั้น
Fiscal cliff อืม
แต่ขอกลับมาที่ในของรอมนี่
ค่ะ ค่ะ
รอมนี่เนี่ยก็คือเป็น Republican Republican เนี่ยเป็นสองขาตัด
อืม ค่ะ
ทั้งตัดภาษีคือลดทั้งลดภาษีแล้วก็ลดเรื่องของสวัสดิการด้วยเพราะเขาเชื่อใน
อ๋อ
small government คือรัฐบาลเล็กๆเขาเห็นว่า
ค่ะ
โดยหลักการนะฮะเขาคิดว่า business หรือภาคธุรกิจเนี่ย สามารถที่จะผลักดันเศรษฐกิจได้ดีกว่า
อืม
ครับผมก็เลย
ค่ะ
เขาก็เลยมาออกมาและเนื่องจากเขาเป็นคนมาใหม่ใช่ไหมเขาก็ยังไม่ต้องมีผลงานตรงนี้เขาก็ไม่มีความเสี่ยงเขาก็พูดว่าในอีก4 ปีข้างหน้าเขาก็จะเริ่มจะทำให้นโยบาย
ค่ะ
เรื่องการขาดดุลงบประมาณเนี่ยกลับมาสมดุล
อื
ทำให้หนี้
ม
สาธารณะเนี่ยจาก
สาธารณะค่ะ
100% กว่าลดมา 70-80% ลงเหลือ
ค่ะ
60% ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเอา
อืม
คนที่มาเป็นรองประธานาธิบดีคุณพอลไรอันเนี่ยที่หนุ่มๆหล่อๆหน่อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
คนนี้นี่เป็นหัวหอกในการตัดลดงบประมาณเลยนะฮะ
อ๋อ
เป็นสสหนุ่มอายุ40กว่าเองแต่ว่าออกไอตัว
ค่ะ
ร่างงบประมาณเนี่ยมาแข่งกับรัฐบาลโอบามาได้ออกมาแข่งกับของประธานาธิบดีเลย
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมแล้วก็การที่เข้ามาคือเขาโชว์ชัดเจนว่าเขาต้องการจะตัดตัดตัดนะครับในขณะที่โอบามาเนี่ยก็บอกว่าโอเคฉันจะตัดแหละแต่ตัดอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเป็นประเด็นที่ขัดกันอยู่นะครับโดยแผนจริงๆแผนของรอมนี่เนี่ยนะฮะก็คือจะ
ค่ะ
ลดภาษีเนี่ยคือยังจะลดภาษีต่อเนื่อง
ค่ะ
บอกว่าปีนี้ในปีหน้าเนี่ยลดภาษีทั้งในแง่ของคนร่ำรวยนะฮะ
อืม
จาก 39% เนี่ย 40% เนี่ยลดเหลือ 28%
อ๋อ
นะฮะแล้วก็คนชั้นกลางเนี่ยบอกว่าจาก
ค่ะ
28% เนี่ยจะให้เหลือ 20% แล้วก็ระดับเรื่องของบริษัทอื่นๆนะฮะเรื่องเงินปันผล
ค่ะ
ก็ลดเหมือนกันเหลือ
ก็ลดเหมือนกัน
15% จาก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ในขณะที่โอบามาลดเฉพาะ คนชั้นกลางในขณะที่คนรวยเนี่ยบอกว่า
อ๋อ
โอเคฉันจะเก็บเต็มแม็กซ์ประมาณ 40% นะฮะลดคนชั้นกลางก็ลดมาเหลือ
อ๋อ ค่ะ
25% ก็ยังต่ำยังสูงกว่าของรอมนี่ที่ให้อยู่
รอมนี่
20% นะครับส่วนไอ้เรื่องเงินปันผลเรื่องของอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
ไม่ลดเลยล่ะให้เก็บเต็มๆประมาณ
อืม
40% ทั้งนั้น
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ขัดกันอยู่
ค่ะ
นักธุรกิจที่อยากที่จะให้มีการลดภาษีเยอะๆใช่ไหมฮะเพราะว่ามันจะช่วยภาคธุรกิจเขาด้วยหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็สองก็คือนักธุรกิจส่วนใหญ่ เจ้าของบริษัทส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเป็นคนร่ำรวยหน่อยนะก็จะชอบว่าแบบได้ลดภาษี
ร่ำรวยค่ะ ได้ลดภาษีนะคะก็ไปทางรอมนี่มากกว่า
ใช่ไหม ก็จะไปรอมนี่มากกว่าครับในขณะที่โอบามาก็จะได้กับคนชั้นล่างหน่อย
อืมค่ะ ค่ะ
นะคนชั้นล่างแล้วก็คนที่เป็นอย่างที่บอกก็คือชนกลุ่มน้อยหน่อยๆก็คือไม่ว่าผิวดำหรือคน
ค่ะ
พวก Spanish อะฮะที่พูดภาษาสเปนคนละตินพูดภาษาละตินอะไรต่อมีอะไรนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นคนอเมริกาใต้ว่าอย่างนั้นละตินอเมริกา
อ่าค่ะ
นะฮะจะได้พวกนั้น
ก็จะได้เสียงนะคะ ก็คล้ายๆกับเป็นรากหญ้านะคะของบ้านเขา
เป็นรากหญ้าว่าอย่างนั้นรากหญ้าแต่ว่าเป็นรากหญ้าในเชิงของกลุ่มอื่นแต่รากหญ้าถ้าเป็นคนอเมริกันผิวขาวที่เขาเรียกว่า
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
working class อเมริกันเนี่ยนะฮะ
อืม
จะชอบรอมนี่เพราะพวกนี้จะเป็น
อ่า
conservative อย่างที่เคยเรียนไป
ค่ะ ค่ะทีนี้เราต้องมาสรุปนะคะสั้นๆแล้วแหละเพราะว่าถ้ามุมมองนะคะของดร.ปิยศักดิ์ที่บอกว่า
นะครับ
โอบามาน่าจะได้คะแนน electoral vote นะคะแล้วก็น่าจะได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปเนี่ยนะคะ
นะฮะ ครับ
ความเสี่ยงระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ครับเอามองเป็น2กรณีว่าถ้าโอบามาได้กับรอมนี่ได้
ค่ะ ค่ะอืม
โอบามาได้เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าอย่างที่ได้เรียนไปตอนนี้ในสิ้นปี 2013 นี่มันมีไอ้2012 ครับก็จะมีไอ้เรื่องของนโยบายที่หายไป 5% ทั้งภาษีทั้งเรื่องของการใช้จ่าย
2012 ค่ะ นโยบายภาษีค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่ง โอบามาเขาประกาศชัดว่าเขาจะไม่ต่ออายุบ้างโดยเฉพาะเรื่องของการลดภาษีนะครับก็จะทำให้ไอ้เรื่องเงินที่ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยหายไปประมาณ 2% ของ
ค่ะ ค่ะ อืม
GDP
อืม ค่ะ
นะครับเศรษฐกิจจะย่อลงชะลอลง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเผื่อเป็นรอมนี่ได้เนี่ยรอมนี่เขาบอกว่าโอเคฉันจะลดภาษีฉันจะลดต่อแต่ว่าเรื่องสวัสดิการฉันก็จะหายไปด้วย
อ่า
นะครับก็ไอ้หายไปสวัสดิการนี่ก็ 2% เหมือนกันแต่อันนี้เป็นทฤษฎี
ค่ะ อืม
ในเชิงปฏิบัติก็คือผมมองว่าจริงๆเนี่ยระหว่างปัจจุบัน
ค่ะ
กับ คือวันเลือกตั้งในวันที่6เนี่ยที่กำลังจะถึงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าวันที่ประธานาธิบดีจะมารับตำแหน่งเนี่ยมันคือปลายเดือนมกรานะครับสภาแล้วมันนอกจากนั้นก็จะมีสภาด้วยสภานี่ก็จะ
ค่ะ รับตำแหน่งจริงๆ อืม ใช่ค่ะ
มีการเลือกตั้งในวันที่6เหมือนกันแล้วก็จะไปรับตำแหน่งเอาประมาณต้นปีมกราในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่ารอมนี่ได้นะครับรอมนี่ได้เนี่ยในขณะที่ประธานาธิบดียังเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่นั่งในตำแหน่งคือโอบามาสภาสูงเนี่ยยังเป็นเดโมแครตนะครับมันก็จะทำให้คน
อืม ค่ะ
วุฒิสภาวุฒิสมาชิกรวมถึงสสเนี่ยก็ไม่อยากที่จะทำงานแล้วไอ้ร่างกฎหมายที่จะต่ออายุอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต่อนะครับซึ่งตอนนี้มัน31ธันวามันสำคัญมากถ้าไม่ต่อปั๊บแน่นอนว่ามัน
อืม ค่ะ มันก็จะสูญญากาศไปช่วงหนึ่งเลย
ใช่มันสูญญากาศไปช่วงหนึ่งมันจะหายไป
ค่ะ
5% GDP เลย
โห ต้นปีก็ไม่ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเกิดขึ้น
นะครับ ใช่ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ภาคธุรกิจกังวลนักธุรกิจอะไรต่างๆอะไรก็กังวลนักลงทุนก็กังวลพอเกิดอย่างนี้ปั๊บถอยอย่างนี้ดีกว่าออกจากตลาดออกจาก
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อ๋อ
ไม่ลงทุนไม่อะไรต่ออะไรเพิ่มผมกลัวว่าตลาดมันจะตกลงเยอะ
ค่ะ
คือถ้ารอมนี่เข้ามาได้นะครับมีความเสี่ยงเหมือนกันว่าอาจจะลงเยอะรวมไปถึงว่าถ้าสถานการณ์มันยังไม่ชัดเจนเกิดเลือกตั้งผลยังไม่ชี้ชัดเลือกลากยาวเข้าไปในยิ่งยาวยิ่งน่ากังวล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มีความเสี่ยงเข้าไปใหญ่อันนี้เพียงแค่ระยะสั้นนะคะที่เรามีการประเมินเอาไว้นะคะ
ครับผม ระยะสั้น
ก่อนที่จะมีการชี้วัดกันจริงๆนะคะก็คือวันที่
ครับ
7 พฤศจิกายนในเวลาตามบ้านเรานะคะ แต่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีผลกระทบอะไรต่อเศรษฐกิจในระยะยาวกันบ้าง เดี๋ยวเราคงต้องมาเปิดมุมมองกันใหม่นะคะ หลังที่ผลออกมาชัดเจนกันแล้ว วันนี้ต้องขอขอบพระคุณดร.ปิยศักดิ์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องดังกล่าวก็สามารถที่จะติดตามเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในการเลือกตั้งกับ
ค่ะ
TNN24 ได้นะคะ เราจะมีรายการพิเศษกันตั้งแต่วันนี้นะคะ
ค่ะ
18 นาฬิกาไปจนถึงพรุ่งนี้ 12 นาฬิกาเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะเรียกว่านาทีต่อนาทีเลยนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นทางฝากฝั่งของสหรัฐค่ะส่วนในช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาติดตามนะคะความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจในประเทศกันค่ะ
ค่ะ